สรุปแล้วตัวนางผู้ชายเหรอ
เฮ้ยอาจารย์มาแล้วแก
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้อาจารย์ก็มีงานมาให้พวกเราทำกันหน่อยเนาะ
โอ้ใช่
นิดเดียวนิดเดียวอย่าเพิ่งบ่น
แล้วงานนี้คืองานอะไรครับอาจารย์
อืมอาจารย์อยากให้พวกเรานะไปเขียนเกี่ยวกับมุมมองความรักของพวกเรามานะ
ความรัก
ความรักอะไร
ความรักของเขาอาจารย์มันมีหลายแบบนะอาจารย์อยากให้พวกผมเขียนแบบไหนอะครับ
อืมจะเป็นแบบไหนก็ได้นะ เอาที่แบบเคยเกิดขึ้นกับตัวเราอะ
ได้ครับผม
โอเคเนาะ
แบบที่หนูรักอาจารย์ปะคะ
อืม
เยอะ
ก็ได้นะ
อย่ามาไม่ชอบเอาโก
ออกไป
โอเคโอเค ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะนะอาจารย์เข้ามาสั่งงานเฉยๆ โอเคครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Say hi
เฮ้ยอาจารย์ก็แก
กูใช่แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยพวกแก
มึงกูใช่
ความรักมันเป็นยังไงวะ
แหมแกก็แค่เขียนเขียนไปเหอะความ
คนไม่เคยมีความรัก
น่าจะตาย
เออ
เออเดี๋ยว
ก็เกินไปปะโอ๊ยปวด
ใจเย็นเดี๋ยวว่าไงคือคนหล่อ
อ้าวไงตุ้ยนุ้ย
เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันต่อวะ
อ๋อ เดี๋ยวกูจะไปโรมาเปาโลอ่ะ
เออปวดคอจัดอ่ะ
ไม่ว่าจะไปร้านเกมอ่ะมึงไปกับกูป่ะ
เออเดี๋ยวกูไปกับมึงแหละ
กูว่าคงจะประมาณเดี๋ยวมึงไปซื้อยาด้วย
เอองั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะสงสัยเนี่ยไปละบ๊ายบาย
โอเค
บายมึงกับ
บ๊ายบาย Say hi จ้า
เฮ้ยบิ๊ก
ฮะมีอะไรเปล่า
เออคือเรามีเรื่องจะปรึกษาแกอะว่างปะ
ก็ไม่ว่างนะ แต่เดี๋ยวตอนเดินกลับเดี๋ยวเราคุยไปด้วยกันเลยก็ได้ไป
เออก็ได้ก็ได้
เอ้าไม่ตามมาไปดิไปดิป่ะ เออมิน
ฮะ
ที่แกบอกมีเรื่องจะปรึกษาเราอะ มีอะไรเปล่า
อ๋อ แกเคยมีความรักปะ
เฮ้ย อยู่ดีมาถามแบบนี้ จะบอกชอบเราปะเนี่ย
จะบ้าเหรอแกอย่าหลงตัวเองมากได้ปะ
เอ้าใครจะไปรู้วะก็อยู่ดีแกเล่นมาถามแบบเนี้ย เราก็นึกว่าแกจะบอกชอบเราซะอีก
ฉันเห็นสาวๆกรีดแกอะ ก็น่าจะเคยมีความรักบ้างแหละ
อันนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็เราเสน่ห์แรงนี่นะ
ว้า
แล้วตกลงแกมีอะไรให้ช่วยปะเนี่ย
ก็เรื่องรายงานนั่นแหละ ฉันไม่เคยมีความรักอ่ะไม่รู้จะเริ่มไงเลย
ไม่เคยมีความรัก มีคนแบบนี้บนโลกด้วยเหรอวะ
เอ้าก็ฉันนี่ไง
แล้วแกจะให้ฉันช่วยแกยังไง
นั่นแหละหน้าที่ของแก แกต้องทำให้ฉันรู้จักความรักให้ได้
ให้รู้จักความรัก เฮ้ยแล้วแกจะไปไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลมิน บิ๊กมีวิธีแล้วที่จะทำให้มินรู้จักกับความรักอะ
ยังไงอ่ะ
เอาเป็นว่าพรุ่งเนี้ยเก้าโมงเช้าเดี๋ยวบิ๊กไปรับนะ
แล้วแกจะพาฉันไปไหน
เอาหน้าเดี๋ยวก็รู้เองเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ฮัลโหล นี่แกพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็พามาดูไงว่าคนที่เขามีความรักกันอ่ะ เขาทำอะไรกันบ้าง
ที่สวนสนุกด้วยนะ
ที่นี่แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอก็รู้เองไปเถอะ
มันอยู่ไหนอ่ะ นู่นไง มึงไป
โอ้ย หาต่อ เร็ว
มาช้ามาก
แล้วอีกข้าวเจ้าวะ
โอ้ยอีเจ้าไม่มาหรอกติดผัวนู่น
มึงอ่ะมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้
กูขอโทษ
โอ้โหไม่ทันแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็แห้งพวกมึง
ชุมขนาดนี้
ไป
ผมเสีย
เป็นไงวันนี้หนุกเปล่า
ก็หนุกนะ
บิ๊กวันนี้ขอบใจนะ
อืม งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม บาย
เจอกันนะ
เฮ้ย นี่มึงยิ้มอะไรวะ คิดงานออกแล้วเหรอ
เออว่ะ กำลังลื่นๆเลย
แล้ววันนี้มึงไปไหนมา เห็นลุงยามเขาบอกว่ามีผู้ชายมารับหน้าหอด้วยนี่
ก็เรื่องงานเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอก เออมึง กูมีเรื่องจะถามว่ะ
อืม
มึงเคย อยู่กับใคร แล้วใจเต้นแรงปะวะ
เย้นี่มึงกำลัง in love ใช่ไหม ไม่น่าล่ะ เขียนงานลื่นเชียวนะ
เออไม่มีอะไรแล้วมึงไปนอนไป
เชิญครับ
รายงาน About Love ค่ะ
อืม First Love เหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ
เอามิน ทำไมแกดูรีบจังวะ
บิ๊ก เราชอบแกว่ะ
มิน คือเราคงเป็นได้แค่เพื่อนอะ เรามีคนที่ชอบอยู่แล้ว เราขอโทษนะ
อืม เราโอเค
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลว่าเป็นเพื่อนกัน